อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีที่สุดเลยค่ะ เพราะเมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ทำให้เย็นชุ่มฉ่ำขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา ก็อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นมาบ้าง เพราะว่าต่างจังหวัด ก็หลายจังหวัดนะคะ ฝนตกก็ ความเย็นก็ส่งผลมาถึง <laughs> ถึงกรุงเทพนะคะเพื่อนๆ และเมื่อวานนี้ที่จังหวัดปทุมฝนตกค่ะ ตกไม่หนักนะคะ ปรอยๆแต่เย็นค่ะ เย็น ก็ตอนนี้ก็เย็นนะคะ เย็น เย็นถึงตอนเช้า ทั้งวันเมื่อวานนี้เย็นทั้งวันค่ะ รู้สึกดีมากๆค่ะ อากาศประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ร้อนมาก สัปดาห์ที่แล้วก็ร้อนค่ะ ร้อนอยู่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ ร้อนมากๆเลย เหมือนอยู่ใกล้เตาเลยค่ะ <laughs> ความรู้สึกนะคะ ก็เปิดแอร์ เปิดแอร์ก็ไม่ได้ทั้งวันนะคะ อยู่ในแอร์มากก็ ร่างกายก็จะแย่เอานะคะเพื่อนๆก็ใช้วิธีใช้เจลนะ เจลเย็นนะคะเพื่อนๆ ชุบบ้าง มีนกนะคะ ตอนนี้มีนกเข้ามาแล้ว บินมีกระรอกด้วยค่ะ มุมนี้จะเป็น อ่า มุมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วนกก็จะบินสวนไปสวนมาอยู่ทางนี้สวยงามนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ รอบๆก็ประมาณนี้ค่ะ รอบเลยนะคะ ก็จะติดสายไฟนิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะ นี่เลย เมื่อก่อนทางด้านนี้จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มมีค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนทางนี้จะเป็นทุ่ง ถัดไปก็อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ แล้วฝั่งตรงข้างใกล้ๆกันนี่ก็เป็นชุมชนค่ะ นี่ค่ะ ตรงบ้านเรานี่ก็เป็นหมู่บ้านค่ะ แล้วถัดไปก็เป็นหมู่บ้าน แล้วตรงนี้ก็เป็นชุมชนค่ะทุกคน ตอนนี้มีเครื่องบินแปลกๆนะคะ บินสวนกลับมา ขอประทานอภัยนะคะทุกคน มันเป็นชุมชน แล้วก็จะมีน้องหมามาตรงนี้ค่ะ มาคอย เจไดเขาก็จะมายืนอยู่ระเบียงนี้นะคะ แล้วก็หมาก็จะมองเห็นแล้วมาเห่า เหมือนเขามารอนะคะ มารอพอเราออกมาจะแหงนคอมอง <chuckles> เจไดก็ฮึ่มฮึ่มฮึ่มค่ะ <chuckles> น้องหมาก็เห่าค่ะ ไม่ถูกกันไม่รักกันเลย ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ ท้องวันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยค่ะ เหมือนเมื่อวานนี้ฝนตกก็ยังมีละอองนะคะ ปุยเมฆ ตอนนี้ โอ้ นกตัวใหญ่มาก อืม ตัวใหญ่มากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะตอนนี้นะคะ สีแสงสีสวยมากๆค่ะเพื่อนๆ บอกลาจริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ